ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย สร้างรายได้ให้ชุมชนและประเทศชาติภายใต้ชื่อ ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย Cultural Product of Thailand จังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว ได้รับมอบนโยบายจากกระทรวงวัฒนธรรม และนำมาปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยได้มีการพัฒนาต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชน ให้มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ บอกเล่าเรื่องราว เพื่อสร้างความแตกต่างที่โดดเด่น โดยผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยของจังหวัดสระแก้ว ได้แก่ งานจักสานไม้ไผ่ จัดเป็นงานศิลปหัตถกรรม และหัตถกรรมพื้นบ้าน งานจักสานล้อมเซรามิกจังหวัดสระแก้ว มีชื่อเสียงเรื่องฝีมือความประณีตสวยงาม หมู่บ้านหัตถกรรมจักสานล้อมเซรามิก ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เป็นแหล่งผลิตภัณฑ์หัตถกรรมพื้นบ้าน ที่มีการพัฒนาจนมีรูปแบบที่ทันสมัยสวยงาม เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า เช่น กระเป๋าถือหุ้มจักสานไม้ไผ่ ปากกาหุ้มจักสานไม้ไผ่ เหมาะสำหรับการนำไปมอบเป็นของฝาก ของที่ระลึก ผ้าไหมทอมือฝีมือประณีต จากกลุ่มทอผ้าไหมบ้านไหมไทยพัฒนา ตำบลหนองตะเคียนบอน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ซึ่งในชุมชนยังมีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และใช้เส้นไหมแท้มาย้อมสี ทอเป็นผ้าที่มีลายสวยงาม เนื้อผ้าละเอียดเรียบ สีไม่ตก เนื้อแน่นและเงางาม ส่วนลายผ้ามีทั้งลายดั้งเดิม ลายประยุกต์และลายคิดค้นใหม่ มีหลากหลายให้เลือกซื้อได้ตามความต้องการของลูกค้า และยังมีลายที่คิดค้นเป็นลายเอกลักษณ์ของจังหวัดสระแก้ว เหมาะสำหรับการนำไปตัดชุดเพื่อสวมใส่ หรือมอบเป็นของฝาก ของที่ระลึก หมวกผ้าขาวม้าทอมือ ผ่านการทออย่างประณีต ใช้การทอผ้าแบบโบราณเป็นงานหัตถกรรมสิ่งทอที่มีเอกลักษณ์ เนื้อผ้าสัมผัสนุ่มมือสีสันสดใส ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย และนำมาประยุกต์ทำเป็นหมวก ใช้สำหรับสวมใส่สวยเก๋สามารถซักทำความสะอาดได้ สีไม่ตก ไม่หดย่น สามารถใช้เป็นของฝากของที่ระลึก หรือใช้มอบเป็นของขวัญในโอกาสต่างๆ จากเส้นใยธรรมชาติ เส้นเล็กๆของใยฝ้าย เรียงสลับถักทอโดยใช้กี่พื้นบ้าน ตามวิถีชาวบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้าน งานทอผ้าไทยผสมผสานลวดลายและสีสันแนวมัดหมี่ที่มีชีวิตชีวา ทอยกดอกประยุกต์ ความร่วมสมัยผสานคุณค่า ภูมิปัญญาผ้าไทย ผ้าทอทุกผืน มีความละเอียดประณีต ผ้าไม่หด สีไม่ตก สวมใส่สบายต่อผิวพรรณ มีนวัตกรรมกลิ่นหอมดอกไม้อ่อนๆในผืนผ้า ช่วยทำให้ผ้ามีเสน่ห์ มีชีวิตชีวา มีคุณค่า ผ้าทอมือจากเส้นใยธรรมชาติ ภายใต้แบรนด์ธรรมชาติผ้าทอมือจังหวัดสระแก้ว เครื่องสำอางสมุนไพรไทย วิสาหกิจชุมชนเครื่องหอมจังหวัดสระแก้ว ภายใต้แบรนด์ ธรรมาดีไทยแลนด์ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพรที่ให้กลิ่นหอม มีการนำสมุนไพรมาใช้ในการดูแลสุขภาพร่างกายผิวพรรณและเส้นผมด้วยกรรมวิธีการต่างๆ การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้สะอาดปลอดภัย จึงทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ วิสาหกิจชุมชนเครื่องหอมจังหวัดสระแก้ว จึงได้นำว่านและสมุนไพรชนิดต่างๆ ที่มีสรรพคุณโดดเด่นเฉพาะตัว ที่เป็นเอกลักษณ์ที่มีอยู่ในท้องที่จังหวัดสระแก้ว มาผลิตพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหอมต่างๆ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว โทร 03742502930